ดีครับเสือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกสู้สู้สู้เดินเข้าไปใกล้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 
ครับครับ นี่แหละขุนเหลี่ยม
เตะเตะก่อนเตะก่อนเร็ว
เก่งมัน
เร็วเร็ว
ปัง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเร็ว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 
อ้าวนี่คู่แรกคู่เปิดหัวครับ แม่ไม่ต้องอ่านเชิงดูใจครับแม่ฝั่งแดงนี่สั้นกว่าครับทางด้านของอามีนอิสลามมวยไทย
สู้สู้สู้
จากฝั่งสุรินทร์นะเช่นหนิวตัน
นิ้วเทวดาออกแล้วพี่ลุง
ออกเร็วจังนิ้วเทวดาอ้าวรีบโพวิตันดีมาแล้วครับ
มาแล้วครับอ้าว
ที่แปะประตูทอง
วันนี้ อีพอพุทธ
ได้เลย
กันครับ นี่ไงผมของจริง
แค่3 ยกนะครับแค่3 ยก แม่ล้มทั้งคู่ครับ นี่ครับลูกหลานนายขนมต้มครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับแต่มวยเด็กไม่มีมารยาครับใส่ได้ใส่เลยครับ
เต็มที่ลูกเต็มที่เลย
แต่แดงนี่ขวาน้ำเงินก็ขวาครับ
หัวใจเกินร้อยทั้งคู่เลยพี่ลุง
หมดยกที่หนึ่ง